Hello，大家好，欢迎大家来跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ วันนี้เป็นบทเรียนพิเศษที่เหล่าซือตั้งใจจะทำมาตั้งนานแล้วนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพินอินหรือว่าการออกเสียงภาษาจีนค่ะ เดี๋ยวเราจะได้รู้นะคะว่าพินอินที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ แล้วก็เราจะได้รู้ว่าส่วนประกอบต่างๆของพินอินนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เราจะค่อยๆเรียนไปทีละบททีละบทพร้อมๆกันค่ะ วันนี้เราไปรู้จักภาพรวมๆของพินอินกันก่อนค่ะ และเรามาฝึกออกเสียงตัวอักษรจีนหนึ่งตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตัวนั้นคือตัวอะไร ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ยิ้มหวานๆให้เราซื้อแล้วเราไปเข้าห้องเรียนพินอินกันค่ะ ไปกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าพินอิน เราได้ยินคำนี้บ่อยมากๆสำหรับคนที่เริ่มเรียนภาษาจีนนะคะว่า เอ๊ะ พินอินคืออะไรกันนะ ไปดูตัวอักษรแต่ละตัวค่ะ ตัวแรกนะคะ อ่านว่าพินค่ะ หมายถึงการสะกดนะคะ พินแปลว่าสะกดค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะคำว่าอินตัวนี้ค่ะ ตัวอักษรจีนจะหน้าตาแบบนี้นะคะคำว่าอินนี้นะคะ หมายถึงเสียงค่ะ เอามารวมกันนะคะคำว่าพินกับอินมารวมกัน ก็จะหมายถึงตัวสะกดเสียงนั่นเองค่ะ เพื่อช่วยให้ผู้เรียนนะคะ สามารถออกเสียงตัวอักษรจีนได้ไงคะ ถ้าเรารู้จักนะคะว่าตัวพินอินแต่ละตัวนั้นออกเสียงยังไง เราก็จะสามารถออกเสียงตัวอักษรจีนแต่ละตัวได้ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าพินอินนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างค่ะ ส่วนประกอบของพินอินนะคะ มีด้วยกันสามส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนประกอบแรกเรียกว่าเซิงหมู่ หมายถึงพยัญชนะค่ะ ตัวที่สองก็คือยื่นหมู่นะคะ ยื่นหมู่หมายถึงสระค่ะ ส่วนเซิงเตี้ยวเป็นส่วนประกอบที่สามค่ะในพินอินนะคะ ก็คือวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ เซิงเตี้ยวก็คือตัวออกเสียงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของส่วนประกอบแต่ละส่วนกันนะคะ ส่วนแรกนะคะเซิงหมู่ก็คือพยัญชนะค่ะ เขาจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ มาช่วยในการออกเสียงค่ะ อย่างเช่นตัว B นะคะที่เราเห็นนะคะ จะออกเสียงปัว ส่วนตัว P ก็ออกเสียงพอ ตัว M นะคะ ใช้ออกเสียงมอ ส่วนตัว F ก็คือ for แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านเสียงพยัญชนะทั้งหมดตามตัวอักษรภาษาอังกฤษแต่ละตัวให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เริ่มจากตัว B ค่ะ ปัว พอ มอ ฟอ เต เท เน เล เก เค เฮ จี ชี ซี ซ ซ ซ จื ช ช ร อี อู ตัวอักษรตัวสุดท้ายนะคะ ตัว Y กับตัว W ถือว่าเป็นพยัญชนะเหมือนกันนะคะ แต่เป็นพยัญชนะกึ่งสระค่ะ เพราะมีหน้าที่เป็นสระด้วยในบางครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันในบทต่อๆไปค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ตัวอักษรที่เราเห็นและเสียงที่เราได้ยินเมื่อสักครู่ก็คือตัวส่วนของพยัญชนะในพินอินค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของสระกันบ้างค่ะ ทุกคนสระนะคะ หรือว่ายื่นหมูมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีทั้งสระเดียวๆนะคะ ที่อยู่ตัวเดียวๆ ก็คือตัว A ตัว O ตัว E ตัว I ตัว U แล้วก็ U จุดๆ หกตัวนี้เป็นสระเดี่ยวนะคะ ออกเสียงแบบนี้ค่ะ R O E E U E อันนี้เป็นคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกไปแต่ละบทของแต่ละตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะอันนี้เป็นตัวอย่าง sample sample ให้ฟังเสียงให้รู้ว่านี่คือเสียงสระนะคะ แล้วก็ยังมีสระที่เอามาผสมกันอีกมากมายเลยค่ะ ตามที่ข้างเห็นข้างล่างนะคะ มีทั้งเสียง A บวก I เสียง A บวก O แบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเสียงที่ออกทางจมูกนะคะ อย่างเช่น O N G อง อย่างนี้นะคะ หรือเอิง เสียงเอิง E N G ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเสียงสระอยากให้สังเกตลองดูที่บรรทัดสุดท้ายจะเห็นว่าเสียง I นะคะ มีสองเสียงค่ะ ออกเสียง E ก็ได้ หรือจะถ้าเป็นเสียง I ตัวสุดท้ายที่เห็นในบรรทัดสุดท้ายนั้นนะคะ ออกเสียง อือค่ะ เราจะได้เรียนต่อๆไปนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่ I จะต้องออกเสียงเป็นสระอือ เมื่อไหร่ที่จะต้องออกเสียง E ค่ะ ส่วน E นะคะ ก็มีออกเสียง เอ แบบในบรรทัดแรก ส่วนบรรทัดสุดท้าย E ที่มีสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ เวลาเขียนจริงจะไม่มีนะคะ แต่ว่าอันนี้ให้ให้รู้ว่าตัว E ตัวนี้เป็นเสียงเอะค่ะ ไม่ใช่เสียงเออนะคะ เสียงเอะ ส่วน E กับ R นั้นคือเสียง R เป็นสระพิเศษอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ต่างจากเขาเพื่อนค่ะ เพราะตัวอักษรจีนจะมีเสียง R ตัวนี้นะคะ เป็นพิเศษในตัวอักษรจีนทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาเรียนรู้ทีละบททีละบทค่ะ ในตัวอักษรสระในแต่ละตัวนะคะ ว่าออกเสียงแบบไหน แล้วก็พร้อมตัวอย่างของตัวอักษรจีนในเสียงนั้นๆด้วยค่ะ วันนี้ให้เราพอรู้จักหน้าตาของสระแต่ละตัวไปก่อนนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ส่วนประกอบที่สามในพินอินค่ะ ก็คือเซิงเตี้ยว เซิงเตี้ยวก็หมายถึงตัวที่บอกเสียงสูงต่ำนั่นเองนะคะ ก็คือวรรณยุกต์ค่ะ เราสื่อลองเทียบเป็นภาษาไทยให้ให้เข้าใจนะคะ อย่างในวรรณยุกต์ของภาษาจีนนะคะ จะมีเพียงสี่เสียงนะคะ ก็คือเสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม แล้วก็เสียงที่สี่ จะเขียนสัญลักษณ์ตามที่เห็นในภาพเลยนะคะ เสียงที่หนึ่งก็จะเป็นเสียงขีดตรงๆ เสียงที่สองก็คือเป็นขีดขึ้นนะคะ เสียงที่สามก็คือลงและขึ้น ส่วนเสียงที่สี่ก็เป็นเสียงลงอย่างเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ เราสืบผันให้ดูครั้งหนึ่งนะคะ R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  เสียงที่หนึ่งนะคะ R เสียงที่สองขึ้นสูง R เสียงที่สามลงและขึ้นนะคะ R และเสียงที่สี่ อา เป็นเสียงลงอย่างเดียวนะคะ เซิงเตี้ยวนี้นะคะจะใส่ไว้บนตัวสระค่ะทุกคนในพินอินนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาค่ะ เราจะลองยกตัวอย่างของพินอินทั้งสามส่วนมารวมกันเป็นตัวอักษรตัวหนึ่งค่ะ เรามาฝึกออกเสียงตัวนั้นกันนะคะ สักครู่เดียวค่ะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกประกอบกันนะคะ ทั้งสามส่วนพินอินของตัวอักษรตัวนี้ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สมมุติเราเห็นตัวอักษรจีนตัวนี้ เราไม่รู้หรอกค่ะว่ามันอ่านว่าอะไรใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราอ่านออกเสียงพินอินได้ค่ะ เราจะรู้ว่าตัวอักษรตัวนี้อ่านว่าอะไรนะคะ ลองไปดูนะคะ ส่วนประกอบทั้งสามของพินอินของตัวอักษรตัวนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของพยัญชนะค่ะ เป็นเสียงนี้นะคะ เสียง N ออกเสียง N ส่วนสระนะคะ เป็นสระเดี่ยวนะคะ ตัว I ออกเสียง E ไม่ใช่ I นะคะ เป็นเสียง E ค่ะ N E N ส่วนใส่วรรณยุกต์นะคะ เสียงที่สามเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราผันตั้งแต่เสียงที่หนึ่งกันนะคะ N E N นี หนี เสียงที่สองค่ะ หนี เสียงสามนะคะ ตัวนี้จะออกเสียงที่หนี ถ้าเป็นเสียงสี่ก็คือนี่ นี่ หนี หนี นี่ เราหยุดที่หนีนะคะ หนีเป็นเสียงสามค่ะ เพราะฉะนั้นตัวอักษรตัวนี้นะคะ ที่เราเห็นตัวอักษรจีนด้านบนในกล่องสีเขียวนั้นนะคะ ออกเสียงหนี หนี เนอีนี นี หนี หนี ตัวนี้อ่านว่าหนีนะคะ หมายถึงคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะเข้าใจนะคะ การผันนะคะ พินอิน ก็คือการสะกดเสียงของตัวอักษรจีนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทบทวนและฝึกอ่านตัวอักษรจีนตัวนี้พร้อมเหล่าสื่อกันนะคะ เน อี นี นี หนี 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 หมายถึงคุณค่ะ หนี เป็นคำสรรพนามนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือบทเรียนของเราในวันนี้ค่ะ เราได้รู้ว่าพินอินนะคะ ก็คือตัวสะกดเสียงนั่นเองนะคะ พินอินประกอบด้วยสามส่วนด้วยกัน ก็คือพยัญชนะสระ และก็วรรณยุกต์ เพื่อให้เราสามารถออกเสียงตัวอักษรจีนได้ค่ะ และตัวอักษรจีนที่เราฝึกออกเสียงไปเมื่อสักครู่นี้ในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่าหนีแปลว่าคุณนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครั้งต่อๆไปนะคะ เรากลับมาเรียนเพิ่มเติม ตัวพยัญชนะตัวอื่นๆ พร้อมสระทั้งหมดในพินอินค่ะ ทั้งหมดจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด คาบด้วยกันนะคะ และก่อนจากกันค่ะ เราซื้อขออนุญาตประชาสัมพันธ์หลักสูตรพินอินแบบหยางเหล่าซือนะคะ เรียนออนไลน์ผ่านซูมค่ะ เรียนทั้งหมด สิบเจ็ด คาบ คาบละ สี่สิบห้า นาทีนะคะ จะเรียนสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง คาบ แล้วแต่สะดวกค่ะ จะเป็นการเรียนแบบกลุ่มนะคะ ตั้งแต่ ห้าถึงสิบ คนขึ้นไปค่ะ สมัครได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ สนใจก็ลงชื่อไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราซื้อจะช่วยจัดกลุ่มให้เหมาะสมนะคะ ถ้าครบคนเมื่อไหร่เราสามารถเปิดได้เลยค่ะ ในหลักสูตรนี้นะคะ จ่ายเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคนแล้วก็ต่อคอร์สค่ะ นับว่าคุ้มมากๆค่ะ เพราะว่าเราสื่อจะสอนให้ออกเสียงอย่างละเอียดเลยนะคะ จะช่วยให้ทุกคนฝึกออกเสียงจีนได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ หลักสูตรนี้นะคะ เราสื่อจัดสำหรับคนเริ่มเรียนจีนใหม่ๆนะคะ ที่ยังไม่เคยรู้จักภาษาจีนเลยก็เรียนได้ค่ะ หรือคนที่มีพื้นฐานแล้วแต่ออกเสียงยังไม่ค่อยชัดนะคะ ก็มาฝึกออกเสียงกันได้ค่ะ เราจะได้เรียนรู้ศัพท์นับร้อยคำด้วยนะคะ ผ่านคอร์สนี้ค่ะ และจะมีการฝึกเขียนพื้นฐานอักษรจีนง่ายๆด้วยนะคะ รับรองว่ามาเรียนกับเหล่าซือมีแต่ได้กับได้ค่ะ สนใจนะคะ สแกนไลน์มาคุยกับเหล่าซือเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ลงชื่อไว้ก่อนนะคะ 谢谢大家ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน และพบกันค่ะ